สวัสดีครับมาทำแกงเผ็ดไก่แบบวัยรุ่นผงชูรสมาดูกัน พริกแกงเผ็ด ใส่ลงไป กะทิ เคี่ยวให้กะทิแตกมัน มาดู กะทิ แตกมันได้ที่ใส่เครื่องปรุง ตามใจชอบ ผงชูรส รสดี น้ำปลานิดหนึ่ง ขาดไม่ได้น้ำมันหอย เพราะผมชอบ เคี่ยวให้เครื่องปรุงเข้ากันได้ที่แล้วชิมดู อ้าวช้อนหาย แค่นี้แล้วกัน อร่อยได้ที่ใส่ชิ้นไก่ที่ต้มไว้ เติมน้ำสต๊อก ปิดฝาทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดแล้วใส่มะเขือและเลือดไก่ลงไป จับเวลาสิบนาทีอ้าวสิบนาทีสิบนะฝั่งไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้เออสิบนาที แล้วมาเปิดฝา ไป เปิดฝาใส่มะเขือ ถ้าน้ำไม่ร้อนมะเขือจะแหลก เสร็จแล้วปิดฝาทิ้งไว้อีกห้านาที ห้านาที เปิดฝาใส่เลือด เปิดฝาใส่เลือด ใส่เลือดไก่ ใส่เลือดใส่เลือดใส่เลือดไก่มันไม่ลงเลย คนเบาๆเดี๋ยวเลือดไก่แตก เสร็จแล้วเทใส่หม้อ ใส่ใบโหระพา พริกชี้ฟ้า เสร็จแล้วแกงเหลืองหวานไก่ กดแชร์กดติดตามให้กับวัยรุ่นผงชูรสด้วยบ๊ายบาย